ธาตรีก็ เป็นเรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่งอะนะครับที่แบบว่าเหมือนตอนแรกๆเนี่ยจะรวยแต่สุดท้ายเนี่ยโดน ตัวโกงหักหลังก็เลยจนพอจนปุ๊บก็เลยเหมือนกับว่ากำลังจะกลับไปทำไร่ทำนาอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ไปเจอเพื่อนเพื่อนก็เลยมอบภารกิจหนึ่งภารกิจให้จน ธาตรีตรงเนี้ยต้องทำภารกิจเนี้ยแทนเพื่อนแต่ว่าขอยังไม่บอกกันนะครับว่าคือภารกิจอะไรครับแล้วก็ต่อมาก็เลยจะต้องไปทำภารกิจแล้วก็ไปอยู่ที่ภูเก็ตครับ
แต่เห็นว่าเป็น มันมีความเป็นพีเรียด ย้อนยุคนิดนึง
ใช่ครับ ย้อนยุคครับเรื่องราวเกิดในตอนสงครามโลกครั้งที่2ครับ
อ่ะของพี่พลรับบทเป็นอะไรยังไงคะ
ผมรับบทธาตรีครับผม
อ่า
ก็นั่นแหละครับอย่างที่พี่วินบอกเลยคือตอนแรกรวยสักพักนึงก็มีเหตุที่ทำให้ต้องชีวิตคือดิ่งลงไปเลยก็คือจน
ท้าทายยังไงบ้างกับเรื่องนี้
ท้าทายคือเป็นธาตรีคือเป็นคนที่เก่งรอบด้านทุกๆอย่างไม่ว่าจะบู๊ในเรื่องของทำทุกๆอย่างคือเป็นหมดเลยอะไรเงี้ยครับค่อนข้างยาก
อ่ะจีน่า
ค่ะ ส่วนจีน่ารับบทเป็นรัจิตนะคะ สาวน้อยสดใสสมวัยจีน่าเลยค่ะ <laughs> เป็นสาวน้อยที่เก่งมากๆค่ะ น่ารักสมวัยจีน่าสุดๆ
เหมือนได้เล่นเป็นตัวเองเรื่องนี้
เหมือนได้เล่นเป็นตัวเองต้องขอบพระคุณพี่วิทย์มากเลยนะคะ
<laughs> พอเรื่องอื่นเราเล่นโตกว่าตัว
ครับ
ที่ให้หนูได้เล่นเป็นตัวเองแบบจริงจังสุดๆ
แต่เรื่องนี้เป็นยังไงของเราบทบาท
<laughs> ของหนูก็ เป็น
ความยากง่ายนิดนึง
ความยากก่อนแล้วกันค่ะ ก็คือได้เล่นเป็นยุคสงครามโลกครั้งที่2ด้วย มันจะมีความ period เข้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่ยังไม่เคยได้เล่นเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ความน่าสนใจอะค่ะสิ่งที่แบบคนดูแบบจะต้องติดตามรอติดตามคืออะไร
อันนี้ของพี่วิทย์เนาะ
ใช่
ก็น่าจะจริงๆพี่วิทย์มองเรื่องของเคมีของคู่นี้นะครับเพราะการที่ได้พลกับจีน่ามาเนี่ย เป็นอะไรที่แบบว้าวใน เรื่องของการแสดงมากตั้งแต่เราเวิร์กช็อปด้วยกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็เห็นอะไรบางมุมบางอย่างหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เจอเคมีอะไรใหม่ๆเยอะมากเลยอยากให้ดูเรื่องของเคมีของคู่นี้นะครับ
ในเรื่องของฉากการถ่ายทำด้วยความที่เป็นสงครามโลกมีการปรับอะไรยังไงถ่ายทำกันยังไง
ครับ ก็ค่อนข้างยากนะครับเพราะว่าเราเหมือนกับว่าเราก็ต้อง ทำให้มัน realistic มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับแต่ว่ามันก็จะมีข้อที่อาจจะไม่ realistic บ้างอะไรอย่างเงี้ยอาจจะขอละเว้นในจุดนี้บ้างแต่บรรยากาศของสงครามโลกครั้งที่2เรื่องราวของความเป็นภูเก็ตอะไรตรงเนี้ยเรานำเสนอออกมาค่อนข้างที่จะมีมิติมากครับ
อันนี้คือไปถ่ายที่ภูเก็ตจริงๆอ๋อก็คือเป็น
ไม่ครับ ครับ mix กันครับภูเก็ตมีเล็กน้อย
แต่ จะให้ความรู้สึกว่าเราอยู่ที่นั่น
แน่นอนครับอันนี้ครับผม
แตกต่างจากที่ผ่านๆมาของคนยังไงบ้าง
เรื่องนี้แหละครับ ด้วยเคมีแล้วกันกับจีน่าอะไรเงี้ยก็เป็นเคมีใหม่ที่เราเพิ่งเคยเจอกันเราก็ต้องมีการจูนกันช่วงแรกๆอะไรเงี้ยพอจูนกันติดเราหาช่องกันเจออะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้เราเล่นเราสนุกกับเรื่องอะไร
ค่ะ
อะไรที่ยากที่สุดของ
ยากทุกอย่างเลยครับผม แต่ก็คือเพื่อให้ละครออกมาดีคือผมตั้งใจมากเลย
อืม
ความโรแมนติกความอะไรอย่างงี้มีขนาดไหน
โอ้โฮเยอะครับเข้าคู่กันเยอะ
เยอะเยอะเยอะ
ใช่ครับ
มี 90% ของเรื่อง <chuckles> ครับ
ใช่ค่ะ
น่ารักแบบเป็นความแบบความน่ารักท่ามกลางแบบว่าสงครามต่าง
ครับ
ความน่ารักท่ามกลางความวุ่นวายที่มันจะเกิด
อา
ๆใช่
ขึ้นในเรื่องเราอะไรประมาณนั้นค่ะคือมันจะค่อยๆแบบคือมันเป็นความรักที่ไม่ได้แบบความรักจ๋าคือมันจะค่อยพัฒนาไปเรื่อยๆทีละขั้นทีละขั้นไม่ได้แบบ
ๆๆๆๆประมาณนั้นอา อืม
รวดเร็วปรู๊ดปร๊าดบอกเลยว่าจะได้เห็นความน่ารักแบบเคมีใหม่ๆของเราทั้งคู่แน่นอนค่ะ
ทำงานด้วยกันเป็นไงคะครั้งแรก
ครับ
สนุกมากๆค่ะ เพราะอย่างที่บอกหนูเพิ่งเคยเจอพี่พลในการถ่ายละครครั้งแรก แต่เราเคยเจอกันตามงานช่องอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้คุยได้ทักทายกัน แต่พอมาเล่นเรื่องธาตรีอะค่ะ คือพี่วิทย์ให้ทำการบ้านหนักมาก ให้เวิร์กช็อปด้วยกันแบบเยอะมากๆ เพื่อให้แบบตัวหนูเองให้เข้าถึงตัวละครและจิตด้วย เพราะอย่างหนูก็ท้าทาย อะไรที่หนูไม่เคยได้ทำ หนูจะได้ทำในเรื่องนี้ ไม่ว่าจะเป็นการทำอาหารหรือว่าการได้แบบขี่ม้าหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นอะไรที่แปลกใหม่มากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จะได้เห็นความเคมีใหม่ๆของคู่นี้
ใหม่มากครับอยากให้ดูเลยครับ
ตอนที่นั่งดูตอนถ่ายทำอะไรเงี้ยเราแบบมีฟินอะไรไปกับคู่นี้
โอ้โฮตลอดครับตลอดแต่ว่ามันมีมันต้องแบ่งเป็น2 part เพราะว่าคู่เนี้ย part แรกเขาจะไม่ค่อยจิ้นกันอยู่เขาจะแบบว่าทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอหลังๆเนี่ยพอเริ่มจิ้นกันแล้วเนี่ยน่ารักมากครับ
มั่นใจว่าคนเอาใจคนดูได้แน่นอน
แน่นอนครับอันนี้ครับ
โอเคอ่ะฝากแล้วกัน
ครับก็
อ่ะพี่ก่อนก็ได้
ครับผมฝากละครเรื่องธาตรีด้วยนะครับก็ลองดูพลกับจีน่านะครับในเคมีใหม่ๆแล้วก็ท่ามกลางบรรยากาศฉากสงครามโลกครั้งที่2ซึ่งจริงๆแล้วการนำเสนอของความเป็นสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยมันอาจจะไม่ได้ตูมตามหรือว่าสงครามจ๋าขนาดนั้นแต่มันสอดแทรกในเรื่องของความรักมากกว่าที่คู่นี้จะรักกันยังไงท่ามกลางสงครามครับ
ครับผมก็ฝากเรื่องธาตรีด้วยนะครับก็เป็นละครอีกเรื่องหนึ่งที่อยู่ในสงครามโลกครั้งที่2ที่น่าสนใจมากๆแล้วมีรายละเอียดเยอะมากๆ detail ที่แบบว่าอยากให้ทุกคนได้ดูจริงๆ
อ่ะ
ค่ะก็ฝากละครเรื่องธาตรีด้วยนะคะบอกเลยว่าทุกคนจะได้เห็นเคมีใหม่ๆของหนูกับพี่พลแล้วก็จะได้เห็นบรรยากาศสวยงามของละครที่ตัวพี่วิทย์เองแล้วก็ตัวทีมงานเองแล้วก็ตัวนักแสดงเองเนี่ยตั้งใจทำออกมาให้มัน สมกับยุคนั้นจะได้เห็นเสื้อผ้าหน้าผมที่อยู่ในยุคนั้นที่มันสวยมากๆและ production บอกเลยว่ายอดเยี่ยมและยิ่งใหญ่สุดๆค่ะฝากด้วยนะคะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ